In a cloud with some wines in my pipe You believe in yourself Yeah, hey, well, yes, you know it Oh, I believed in myself แต่บีซี่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้พักกูมันว่าจะเอาะเพลงใสมีบางทีที่กูรักกูแค่อย,อยากนอนอยู่บ้านดูก,กันจาไม่เวลาให้กูเอทไล่บางเรื่องที่กูพากูไม่พูมันออกมาแค่ชบชนตัวเองม่ก่อนนอนกูนึกถึงปัญหาแล้วกูล่างมันออกมากลายเป็นเฟรมใหญ่กูตื่นมาจากฝันที่มันไม่ค่อยจะดีก่อนจะลุกไปหาเสื้ออะไรกางเกงใส่ปลอบใจตัวเองก่อนสักหลุมแล้วก็นั่งใช้เวลาอยู่กับเพลงใหม่ถ้าสิ่งที่จะได้มันไม่คุ้มเสียแค่ปล่อยให้พวกแม่งทำนักเลงใส่ พราะชีวิตจริงไม่เหมือนกัน,นเกมถ้ามึงพลาดกด start ไปเริม่มเ,เกมใหม่ขอเวลาสักแป๊บแค่ให้กูได้พักเรื่องเศร้าเข้ามาซัดเหมือนกับน,น้ำฝนปัญหาสารพัดเข้ามาทับถมอยู่ต่อหน้ากูพูดได้แค่ว่าครับผมกูฝ่ากฎระเบียบฐานะสังคมเพราะไม่ชอบเข้ามาทำให้กูสับสนถ้ายาลงในขวดกูต้องการน้ำหวานชีวิตช่วงที่ผ่านมามันหนักขมไปสองมายี่สิบห้าแล้วกูเพิ่งจะยี่สิบสี่อาจจะชวนและบีฟ e ีนจะขวดลงมาเททำเพลงแล้วก็นอนนอนตื่นแล้วก็ทำเพลง s a เอ่อ i ซม i ีดอีฟเ t นเดย์แอมทรายและบีริชชีวิตนี่ไม่พอมันที่อา ยิ่งรู้ว่าคอยกูคิดถึงเรื่องตังกูคิดถึงเรื่องเงินกูคิดถึงเรื่องทุนในสภาพคล่องและกูแกลเป็นผู้ใหญ่คนละคนกับในตอนเด็กที่เคยยิ้มข huh? ี้อายตอนอยู่หน้าห้องกูแทบไม่ได้คิดว่าชีวิตจะมาถ่านี้แต่ในเด็กกูเป็น Mister Nobody จากไอเด็กที่ไม่เค็ในชีวิตใครจะไปคิดคนอย่างกูจะได้มา n ี y Yeah y yeah. สัว์เด้ถ้ากูตอนในเด็กได้ไม่เห็นตัวเองตอนนี้นะแม่งคงภูมิใจมาก <c oughs> Yeah Yeah Yeah. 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 ย้อนไปตอ <Yeah. S 2> นเด็กๆตอนกูขอพรกูคงขอให้มีแฟนแห่ไลดีแต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่ากูได้ขอพรกูคงขอให้ที่บ้านกูสบายดีขอให้ชาตินี้กูได้รวยก่อนก่อนที่กูจะต้องบอกอ i ไอพีและกูไม่กลัวที่จะตายถ้าต้องตายกูแค่ขอให้กูตายดีรู้สึกเหมือนยังมีใครในอ้อมกอดอาจเป็นเพราะเรื่องที่ผ่านมันยังค่อนขอดใจหนึ่งก็คิดว่ามันต้องตอบแต่อีกใจหนึ่งก็บอกว่ามไม่ต้องรอกมันยืนอยู่คนเดียวมื่มืดกลางดึกความรู้สึกเหมือนกับอยู่ข้างในห้องสอบเสริฟเดอะครอนแค่แอบจะเมินเย้กูออกมาจะซอก <Yeah. S 2> ตอบ จะได้ชั่วแล้วใครบอกทำดีแล้วจะได้ดีไอ้เชี่ยนั้นมันทำชั่วมันยังได้ดีไอ้สักความยุติธรรมมันยังไม่มีคนะทางสังคมไม่มีหน้าตากูคแค่คนธรรมดาลูกไ e. ออีพ่อกูไม่ใช่ราชการแต่บ้านกูจะรูยมึงจำให้ดีปสองมี2ห้าแล้วกูเพิ่งจะยิบซี่อาจจะชว e นายบีฟลินจะขวดลงมาเททำเพลงแล้วก็นอนนอนตื่นแล้วก็ทำเพลงอ Same shit, different day ฉันต้ i งกา o จะร่ำรวยชีวิตนี่ไม่พอดี่เอาสม shit, We get it up body ปล่อยให้ีเด็กมันเที่ยงกูฟังมาทั้งหมดไม่ว่าจิหรือว่าคดีกูคิดถึงเรื่องตังกูคิดถึงเรื่องเงินกูคิดถึงเรื่องทุนในสภาพคล่องและกูแก่เป็นผู้ใหญ่คนละคนกับในตอนเด็กที่เคยยินขี้อายตอนอยู่หน้าห้องกูแทบไม่ได้คิดว่าชีวิตจะมาถานี่แต่เด็กกูเป็น m i s t e Nobody จากไอเด็กที่ไม่เคารชีวิตใครจะไปคิดคนอย่างกูจะได้บารดี